สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เราหยิบเรื่องที่เราเห็นกันในข่าวบ่อยๆ เรื่องพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่อาจจะดูไม่เหมาะสมอะค่ะ มาลองมองผ่านมุมของพระไตรปิฎกกัน
ครับผม
ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหลักธรรมคำสอนแต่เดิม เขามีแนวทาง หรือว่าข้อกำหนดเรื่องพวกนี้ไว้อย่างไรบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าคุยกันมากครับ เพราะว่าหลายเรื่องที่เห็นเป็นข่าวเนี่ย จริง ๆ มีบอกไว้ชัดเจนเลยนะ ในพุทธบัญญัติ โดยเฉพาะในพระวินัยปิฎกที่ว่าด้วยข้อปฏิบัติของพระสงฆ์โดยตรงเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักการสำคัญสำคัญเขาว่ายังไงบ้าง แล้วก็มีความหมายนัยสำคัญยังไง
ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องข่าวที่ค่อนข้างแรงๆหน่อยนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นความผิดระดับที่เรียกว่าปาราชิก ข้อแรกสุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องการเสพเมถุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนมากในพระวินัยปิฎก คือระบุเลยว่าภิกษุเสพเมถุนเนี่ยต้องอาบัติปาราชิก ซึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะกับมนุษย์ หรือแม้แต่กับสัตว์ถือเป็นความผิดร้ายแรงที่สุดข้อหนึ่งเลย
ร้ายแรงที่สุดเลย
ครับทำให้ขาดจากความเป็นภิกษุทันที
อ๋อ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ว่าขาดจากความเป็นพระทันที คือไม่ต้องรอว่ามีใครรู้ ใครเห็น มีคลิปหลุดออกมาหรืออะไรแบบนั้น
ไม่ต้องรอเลยครับ อันนี้คือหลักการสำคัญเลย คือสถานะความเป็นพระเนี่ย มันสิ้นสุดลงณขณะที่กระทำการเสร็จสิ้นไปแล้ว เป็นเรื่องระหว่างผู้ทำกับพระวินัยโดยตรงเลย ไม่ต้องรอปัจจัยภายนอกครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ความผิดร้ายแรงระดับปาราชิกเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้อเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่ามีอีกข้อที่ก็เป็นข่าวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเรื่องการลักทรัพย์
ครับผม ปาราชิกข้อที่2นี่ก็คือการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ หรือพูดง่ายๆก็คือลักทรัพย์นั่นแหละครับ ที่มีมูลค่าตั้งแต่ 5 มาสขึ้นไป
5 มาสก์
ครับมาสเนี่ยเป็นหน่วยเงินสมัยพุทธกาลแต่ประเด็นสำคัญก็คือการเอาทรัพย์สินที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์มาเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินวัด เงินบริจาคหรือของอย่างอื่นก็ตาม
ยอกเงินวัด ทำบัญชีไม่โปร่งใส หรือเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวซื้อของแพงๆ อะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย
ซึ่งอันนี้ก็คือผิดทั้งกฎหมายบ้านเมือง แล้วก็ผิดพระวินัยร้ายแรงมากๆ เทียบเท่ากับเสพเมถุนเลย
แน่นอนครับ ในทางพระวินัยนี่ถือเป็นอาชญากรรมทางสงฆ์เลยนะฮะทำให้ขาดจากความเป็นพระเหมือนกัน ก็แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตมากๆเลย
ค่ะ พอมีการละเมิดพระวินัยร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อ 1 หรือข้อ 2 เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องกระทบความรู้สึก กระทบศรัทธาของคนทั่วไปอยู่แล้ว ในหลักธรรมมีพูดถึงผลกระทบตรงนี้ไว้บ้างไหมคะ
มีครับ แล้วก็สำคัญมากด้วยในพระสูตรชื่ออัคคปัปปสาทสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสเตือนไว้เลย ใจความก็คือว่า การที่พระสงฆ์ผู้เป็นเหมือนทายาทธรรมะเนี่ยไม่ดำรงตนอยู่ในพระธรรมวินัย ก็จะเป็นเหตุให้พระสัทธรรม คือคำสอนที่ดีงามเนี่ยเสื่อมถอย แล้วก็ทำให้พระศาสนาคลอนแคลนได้
โห ฟังดูเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยนะคะ คือถ้าผู้สืบทอดเองนั่นแหละไม่ปฏิบัติตามหลักการความเชื่อมั่นโดยรวมมันก็สั่นคลอนได้ เหมือนตึกที่เสาหลักไม่แข็งแรงอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ สูตรนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความมั่นคงของพระศาสนาเนี่ยมันผูกอยู่กับการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระสงฆ์โดยตรง พอคนเริ่มขาดความเลื่อมใสในตัวบุคคลแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ ลามไปถึงการขาดศรัทธาในหลักธรรมคำสอนไปเลยก็ได้
อืม จริงด้วยค่ะ นั่นยิ่งทำให้บทบาทของคนที่อยู่ในฐานะผู้สอนหรือผู้เผยแผ่คำสอนยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก ว่าจะต้องประพฤติตัวยังไง
ถูกต้องครับ อันนี้ก็มีหลักการชัดเจนมากเหมือนกัน ในธรรมบทหมวดอัตตวรักษ์ข้อ 138 ท่านว่าไว้ว่า อัตตานังปฐมังปฏิรูเปนิเวสเย อัจฉันมนุสาเสยะนกิลิเสยะปันดิโต
ค่ะ
แปลง่ายๆก็คือ บัณฑิตหรือผู้รู้เนี่ยควรจะตั้งตนเองอยู่ในคุณอันสมควร คือทำตัวเองให้ดีให้เป็นแบบอย่างซะก่อน แล้วจากนั้นค่อยไปพร่ำสอนคนอื่นเขา
อ๋อ ก็คือต้องรำด้วยการกระทำให้ดูก่อนสอนนั่นเอง ไม่ใช่ว่าพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าเทศเช้าเสื่อมค่ำอะไรแบบนั้น
ครับผม หลักการนี้ตรงไปตรงมามาก แล้วก็ยังเป็นจริงอยู่เสมอเลย คือมันตอกย้ำว่าความน่าเชื่อถือของผู้สอนนี่สำคัญมาก การกระทำที่เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ย มันทำให้คำสอนมีน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงใจคนฟังได้ดีกว่า
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านมีการจัดการกับกรณีที่พระสงฆ์ทำผิดวินัยร้ายแรงพวกนี้ยังไงบ้าง มีบันทึกไว้ไหมคะ
มีครับ มีกรณีศึกษาที่ชัดเจน อย่างเช่น เรื่องของพระรูปหนึ่ง ชื่อพระกาลกเถระ ที่ท่านประพฤติตัวไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรง และพระพุทธเจ้าก็ทรงมีพุทธบัญชาให้ขับออกจากหมู่สงฆ์เลย
โห ขับออกเลย
ครับผม ก็แสดงให้เห็นว่ามีการบังคับใช้พระวินัยกันอย่างจริงจังมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แสดงว่าไม่ใช่แค่บัญญัติไว้เฉยๆ แต่มีการดำเนินการจริง ๆ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของคณะสงฆ์ของพระศาสนาเอาไว้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ ถือเป็นแบบอย่างของการจัดการปัญหาภายใน เพื่อไม่ให้มันกระทบภาพรวม เหมือนที่แหล่งข้อมูลเราสรุปไว้น่าสนใจนะฮะว่าการจะรักษาพระศาสนาไว้ได้เนี่ยต้องเริ่มจากการกำจัดส่วนที่เน่าเสียภายในออกไปก่อน
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คงเป็นการดำเนินการตรวจสอบ หรือลงโทษตามกระบวนการขององค์กรปกครองคณะสงฆ์นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ หลักพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกเนี่ยได้วางกรอบเรื่องความประพฤติของสงฆ์ไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องความผิดร้ายแรง อย่างปาราชิกที่ถ้าทำแล้วก็คือขาดจากความเป็นพระทันที
ครับผม
แล้วก็ยังชี้ให้เห็นผลกระทบต่อศรัทธา ต่อความมั่นคงของศาสนาโดยรวมด้วย ถ้าพระวินัยไม่ถูกรักษาไว้
ถูกต้องครับ รวมถึงเน้นย้ำเรื่องสำคัญมาก ๆ ว่า ผู้สอนต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ก่อน แล้วก็มีแนวทางการจัดการกับผู้ที่ละเมิดวินัยอย่างเด็ดขาดชัดเจน มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยไว้
การได้กลับมาทบทวนหลักการจากต้นทางแบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้เรามองข่าวสารต่างๆ ในปัจจุบันด้วยความเข้าใจที่อาจจะลึกซึ้งขึ้น เห็นความสำคัญของการรักษามาตรฐานทางจริยธรรมในหมู่สงฆ์แล้วก็ผลกระทบที่มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย
ครับผม และก็อาจจะทิ้งท้ายไว้ให้เราๆท่านๆ ได้ลองขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อหลักธรรมคำสอนก็มีอยู่ พุทธบัญญัติก็ชัดเจนแต่ทำไมการประพฤติผิดวินัยร้ายแรง มันจึงยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มาท้าทายศรัทธาของเราอยู่เสมอ แล้วสังคมโดยรวมอย่างพวกเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความมั่นคงของพระศาสนาตามแนวทางเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ ก็ฝากไว้เป็นการบ้านให้ไปครุ่นคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ